ค่ะสวีดัสสวัสดีนะคะ ก็อย่างที่ออกเป็นข่าวกันนะคะ ว่าคือเบนซ์ พชชิตาเนี่ย คืออาหารของเขาไอตัวอาหารเสริมเนี่ยเนาะมันก็อย.ก็บอกว่ามันมีสารที่แบบอันตรายต่อหัวใจแล้วก็หลอดเลือดอะไรเงี้ยหลอดดูดอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะแต่ทีนี้คือ เบนก็ออกมาบอกว่ามันไม่ใช่นะ สิ่งที่ตรวจพบเนี่ยก็คือแบบอันนั้นคือเป็นของปลอมจ้าส่วนของจริงนั้นก็คือแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบเขาก็ ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำเนาะอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะติดตามกันต่อไปว่าผลจะเป็นอย่างไรนะคะ แต่ก็ใด ๆก็คือ อาหารเสริมเนี่ยดิฉันก็เคยหนัก 70 มาก่อนนะ <laughs> ไม่จะบอกตอนนั้นมีรูปก็ไม่ใช่ทุกคนจะลดได้นะตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็ไม่ได้กินอาหารเสริมส่งใดๆทั้งสิ้นเนาะก็คือแบบออกกำลังกายคุมน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยถ้ายังอายุน้อยอยู่นะถ้าอายุมากก็จะลำบาก แต่ก็ใดๆคือก็มีคนเขียนนะคอมเมนต์บอกว่า บางคนก็บอกกินแล้วลงนะคะ บางคนก็บอกกินไม่ลง เจ๊ก็งงวะตอนแรกก็เจ๊ก็ว่าจะไปซื้อมาอยู่นะ ก็ว่าเฮ้ยเบนซ์นี่พูดตรงเพราะว่าลูกกับเรียนที่เดียวกับเดลล่าอินเตอร์กับเบนซ์เคยเจอตัวจริงตอนนั้นเบนซ์ยังอ้วนอยู่ ก็ยังแบบเฮ้ยตอนแรกจำเอ๊ะนี่เบนซ์มั้งวะทำไมหน้าเหมือนเบนซ์อะแล้วก็เบนซ์นะดิเบนซ์พชชิตาปะโถอะไรเงี้ยก็เขาก็เป็นคนน่ารักมากๆเลยนะแบบโอ้ขนาดขอถ่ายรูปมาวงมาไหว้แล้วขอบคุณแล้วก็งงเนาะอะไรเงี้ยก็คือพอเห็นหูยเบนซ์ผอมเลิศอ่ะวาสนาเนี่ยมีขึ้นมีลงน้ำหนักเราก็เช่นเดียวกันนะคะ <laughs> อะไรเงี้ยแล้วก็คือแบบว่าแบบก็นั่นแหละก็หวังว่าเรื่องนี้ก็จะคลี่คลายกันต่อไป ก็ต้องดูกันคือเอาใดๆเลยนะ คือไม่ว่าจะคือดารามาพรีเซนเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะ แต่อยากให้เชื่อรีวิวอ่านรีวิวเยอะๆคะแนนอ่ะ อันนั้นน่ะตัวจริง เพราะว่าคือดาราเหมือนแบบมีบางคนแบบโฆษณาอะไรเขาก็บอกว่าดีป่ะ ใช่ป่ะ เราก็ต้องอ่านรีวิวเยอะๆก็รีวิวก็หน้ามาหน้าหมาก็มีอีกก็ต้องเราดูกันตามต่อไปนะจ๊ะ คือระวังไว้ได้ดีอ่ะจริงๆอาหารเสริมมีบางคนบอกว่าไงก็อย่าไปกินเลย ฉันน่ะติดอาหารเสริม คือหมายความว่าพวกลดความอ้วนมาต่างๆทำให้แบบ yoyo effect อะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยเนี่ยดีที่สุดก็คือตัวเรานี่แหละ ก็มีคนรู้จักเจ้นี่นะก็คือเป็นอัมพาตเพราะยาลดความอ้วนนี่แหละ อันนี้ไม่ได้พูดถึงของเบนนะพูดถึงคนอื่นพอกินแล้วแบบว่ามึนไงตึมลงตึงไปเลยค่ะ ตอนแรกสามีโกรธเพราะว่าเหมือนอ้วนเบื่ออะไรเงี้ยคราวนี้หนักเลยมาพาดสามีหนีเลยจ้ะคนเราก็อย่างเงี้ยนะให้เลือกคนดีอย่าเลือกคนแค่หล่อนะ เพราะว่ายามเราป่วยไข้ดูซิว่ามันจะทิ้งไปไหมเนาะ บ๊ายบาย